สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี หนุ่มเอ็ดมาแล้วมาแล้วหลังจากที่ประเทศคลิปหลายมือโอ้ยสิฮอด เอฟ ซี พี่น้องในประเทศหรือว่าต่างประเทศมาหลายคนครับ
มาครับ
ทีมงานใหญ่ทีมงานเนี้ยก็หนุ่ม หนุ่มเมืองสัตว์หนุ่มอีสานเป็นแพงไปนี่มือนี่ไปยืมเพิ่นมา โอ้หนุ่มกล่องเลยไหม
โอ้โห
รอเหรอวะ มา
เปิดแฟลชเนี่ยเปิดแฟลชเนี่ย
อันนี้นุ่มจอมครับ
สวัสดีครับ
มันบ่นั้น
เปิด
นุ่มบัดครับ
มันบ่แก่งคม
ไฟฉาย เปิดไฟฉาย
เฮาสิมาหยังดิเฮาสิมาตามหาขี่ หาขี้หัว หาขี้หัวเบิ่งขี้หัวไปหยัง
เจ้าคือว่าเปิดเปิดแฟลช
บ่เปิดบ่เปิด
มันบ่แก่งไหม
ยังไงใส่
โอ้แย่งเหรอ
บาดนี้พ่อ เฮาสิมาหาขี้หาเฮ็ดหยังบ่ติ
ใช้กองไป
หากุชี
หาคุณเสียก
กุจี
โอเค
ลุงจอมว่าได้ยินแต่หนุ่มเอ็ดว่าไต่กุจียังเพิ่นเขาเฮ็ดแบบใดบ่ติ
เออ
บ่เคยเห็นแต่สิเอ้ายังนี่
เสียงยังวะ
เฮาเอามือดีสดๆเลยดิกดเบิ่งคันมันคันมันบ่มีก็แล้วไปไป
โอ้ยเดี๋ยวชัวร์แล้ว
มามาครูมา
แย่งมาดูลูกพี่มีขี้งัวบ่นี่ขี้ควายบ่นี่
ไป เอาถือเอากล้องไหมงั้นกดมาเห็นภาพ คุณไม่ยืนซื้อคุณละกล้องมา
เจ้าก็เบิ่งแหน่สิเหยียบขี้งัวขี้ควายนี่ไหม
เอาคู่ทั้งคู่ทั้งไปดูคู่ทั้ง
เจ้า เจ้าเจ้าไปตัดอีกว่ามันหนีผม ฮะ
ตัดอีกบ่
ยังก็
เอามือขวดจังซี่ได้บ่
อยู่กับผีแม่งผีเขาไม่ค่อยอยู่หรอก
ฮะเอาแล้วซุมเฮาไปขวยอั่น มันคืออยู่ขี้เก่าๆหั่น
ไปแล้ว
มันบ่แกงเจ้าต้องเปิดแฟลชมันบ่เห็นดอกเสียสิ
เห็นอยู่เห็นอยู่
โอ้เป็นแต่เบิ่งตัวเนาะ
เอา ผมแก่งอยู่ชื่อไม่เอาผีอยู่แล้ว
<laughs>
จมดีไรบ่ถอปอย
มันนี่เขาเอาจัก หัวเขาแล้ว
โอ้ คือยังถามกองขี่
มากูมามากันบ่ไปผู้ใดซ้อมน่ะขี่อยู่ซื่อผู้ละ
มันอยู่นำขี้หยังลูกพี่
นี่ไหม นี่กุจีแบบนี้
โอ้นี่ต่อ ฮะมันมันอยู่นำขี้
เขาเรียนกุจีขี่ครับครับว่า
ขี้งัวขี้ควาย
ขี่วัว
ฮะ
พอขี่ควายนี่ส่วนมากผมไปเบิ่งแล้วมองมองควายหลายๆนี่
จกเอาแม่นมวัด นมวัดเอาแม่
พูดอะ
ใส่
พูดอะ
โอ้เอาท่านเดี๋ยวท่านตัวนี้ โอ้ยุงสี่บ่ ยี่ลูกพี่เอาแม่
ของคนหลายๆมายืนเบิ่งกูซื่อๆนี่บ่เฮ็ดกัน
<laughs> ข่อยก็เห็นเราข่อยควายแข็งว่ะ
ปอดหลายใช่ปะ
เออว่ะ
พี่ไหม
ลายลายลายไป
ยุบยิบยุบยิบอยู่เห็นไหม
เอาเอาเอาดูเอาดู โอ้นุ่มเอ็ดไหมดึกเอาดึกเอาใส่เบิ่งดูเอา ใส่ใส่เบิ่งตัวดู
พี่อยู่ในคุกพี่
โอ้ต้องเขียวเพื่อไปล้างเอาบ่
แม่น
ปลาผุนผุน ผุนผุน โอ้
ขันมาขวยย่ำเว้นนี่มันสิมันสิเว้นดีนี่พี่
หามึงเอ้ยกินข้าวอิ่มไหมไหมบ่นี่
อันนี้บ่ให้พี่น้องข้อแข็งหรอก ให้พี่น้องขี้เกียจ
อันนี้อันนี้ ขี่กันอย่าหายเขาหรอกพี่
มือหนึ่ง
เดี๋ยวไหล
มือหนึ่งมันฉี่ทั้งปูนไม่เสียวฟัง มันมีกล่องหนึ่งฉี่ทั้งปูน
มันก็อยู่บ่ตัวนี้
เออบาดนี้เขาเลยไปขวดเบิ่งแตกโอ้โห
ไปมันเป็นไง
เว้ยหัวสุบเลือดปูนบ่ได้หรอก กูจี้ขวัญ
มึงสี่ว่ามีดอกลูกพี่ ปาด โยกสี่บ่
นี่ติ ติว่ายาวอ่ะ
นุ่มบัดเอา เอาไฟมาไหม บ่มีดอกว่าซั่นว่าเงยออกมันดำคือมึบด้วยไหม
คนเฮามองข้าม
นี่ครับนุ่มเอ็ดกับ
บางคนสิมองข้ามบ่ได้เด้
มองขามแบบนี้ลูกพี่
ว่ามันสิมีบ่มี
อืม
นี่กูจิหมู
เอียงก็
จริง
จีหมูมีกุจีหมูกุจีไหวเออ
กุจิมุม
กุจีมีหลายประเภทเด้
คุณไหม
กุจีหมุมกุจีไหว
โอ้หลัง
กุจีขี้ควาย
ปันขันเฮาไปเห็นนี่ผมมักดูเลยใส่ทีละกำมือกินเลยแต่มาเห็นจังซี่ข้างล่างดีเด้อนี่
โอ้โหกล่องเดียว
นั่นสิเป็นหยังไอ้เป็นผู้หาแม่งมาตูนเสียยืนเบิ่งซื่อไหม อ่ามึงเอ้ยชวนกันมาหลายๆคนสิว่าสิมาช่วยกันบ่แม่นตัวนี้
คือข่อยเรียกว่าเจ้าขี้ข่อยแห้ง กูเอามาขวดสดๆจังซี่เว้ย โอ้โหคือแล้วไหม
มันสิเป็นหยัง ตั้งแต่เพียกับฉี่หมู่นี่ดอกม่วน ตัวเคยกินเพียตลาดบ่
เปีย เปียโอ้นี่เขานี่ผสมบ่
เว้ย สมสนามล่าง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 เพียอ่อนพะนะเขาว่า
<laughs>
โอ้อันนั้นมันน่ะได้อยู่อันนี้มัน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อันนั้นเนาะ
นุ่มเอ็ดลุยขนาดนุ่มเอ็ด ซ้ำกลัวนั่งนี่บ่กี่กล่องนะลูกพี่เนาะ แม่นบ่นุ่มเอ็ด ต้องมีแก้มเราเนาะ
ผู้เฒ่าเพิ่นหายามเว้น
อืม
ตากแดดงอกงอกขวยกุจี้งอกงอกงอกอยู่ซัวสิแต่ละขวย
อืม มือฮะเทียมือโพ่งหมดดิ
อืมเฮามาจกเอาสิได้หลายกว่าเพิ่นครับ คุชิ
ก็เสีย
เฮ้ยภาษาอังกฤษบางทีคุชิ
เอียงก็
คุชิ
กุชิ
คุชิ
โอ้แขกหลอดโอ้ยชอบแขกหลอดด้วย อย่าเล่นเด้อพี่
นี่อีกกองหนึงอีกกองหนึงอีกกองหนึง
โอ้เมื่อก่อนนี่ดู ภาพโอ้ขี่สดโพดก่อนโอ้ยข้างล่างมัน หากินน้ำขี่ครับ
คนกินขี้
นี่ว่าเขาเอิ้น
สดอยู่ล่างสด
นี่แหละ นี่แหละคนเล่นขี่
นี่แหละคนคนขี้เล่น
หืมบ่เคยขี่เล่นหรอกไม่ได้เล่นขี่ ก็ขี่เล่นมันต้องบอกกล้องเลยนะ บอกกล้องมันผู้ใดหันไปเนี่ยจำ
นี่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 
คน คนขี้เกียจเนี่ยประเทศเรียนขี้นี่
จะได้ก็ให้เป็นพ่อเฒ่าคือเก่าหั่นล่ะ
ปาดเอาเอาแย่งใส่นี่ดูหมด
ให้เป็นพ่อเฒ่าคือเก่าหั่นล่ะ
จักสองคืนบ่เด้อค่อยกิน
ว่าเอาไต้แล้วไปล่างแล้วไปขังไว้
อืมคือ
มื้ออื่นเช้าฉี่ออกเบิด
คือสิขัวเลยเนาะลูกพี่เนาะ
อยู่ว่าเวิดบ่เสียบเด้
ขนขมอำลำเนาะแต่ขี้เพียงกินดอกเนาะ เสียงฝุ่นบ่
นี่ทำไม
มันรถสิบล้อบ่
เป็นรถสิบล้อ
โอ้ยสิบล้อแล้วมา โอ้สุดยอดเลยว่ะบ่เคยเห็นจักเที่ยผมคือจะมีแต่ไปขวย
มาจงไปจะเฮ็ดแนวนี้โอ้ย
ไปไปนำไปครับบัดนี้ นำแขกหลอดไปครับ ย่างไว้ได้ซ่องเบิ่งให้แหน่เหยียบเหยียบขี้ควายอยู่ไหม
นี่แม่ของนี่
อุ้ย
ปลา
ขึ้นมาขันหมุนเสียวว่าท่านจบหัวกูเดียว
ขี้งัวขี้ควายคม
ขี้มั่ว
ข่อยว่ามันอยู่นำแต่ขี้ควายแม่นบ่
มองเลี้ยงควายไอ้ไปหาเบิ่งคักแล้ว
บ่มี
ตูเคยเห็นตูเคยฟังไอ้สอยบ่
อืมสอยดู
สวยใครฟังกันน่ะ
เพราะว่า สอยสอยพี่น้องฟังสวยควายขี่ใช่น้ำกูขี้เกียจ
เออ
คือวางซั่น
ไปถามเอาสู่เบิ่งเขาไปย่างหาเบิ่งหม่องเราเลี้ยงควายนี่ ย่างหาหม่องเราไปล่าไม้หม่องไหนก็บ่มี
อืม
เป็นหยังจังบ่มีติ ยามมันฉี่เวลามันลงน้ำมันจังฉี่ควายไหม นี่ยังเอ้ยควายฉี่ใช่น้ำกูขี้เกียจพ่อสอยแต่ดอก
<laughs> กล้วยขี้ใส่น้ำ
กูขี้เกียจมันบ่ได้หม่องฉี่เนาะ
กู กูจี้เขียด
อืม
มันบ่หมุนขี้ควาย
อืม
มันเลยมาเอาขี้งัวแทนนี่แหละวะดิ
อืม
แล้วตัวน้อยมันกุจี้บ่ลูกพี่
นี่
ถ้ากูยังเรากูเสีย
ลูกมันบ่
อาจจะแม่นให้คนละสายพันธุ์ให้ลูกมันกับบ่ฮู้คือกันเพราะไอ้บ่ได้ถามมันเบิ่ง ลองถามมันเบิ่งกันน่ะ
เอาดู
ว่า
ว้ายบอกกับพุทกี้ได้กูกูอ้อมพายควางกันเลยเว้ย
<laughs>
อันนี้หลายตัวอยู่แต่ว่าอาจจะตัวน้อยไปจังน้อยเนาะ
ปวดขี้ควายใส่น้ำเนาะตัวหลายๆ
ผมไม่คิดแบบนี้ผมคนหอบผู้ใดไปดิ
นี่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 
เออคุณเอาดูเอา
อันนี้มันจังแห้งมันจังหลาย
เอามือนี้ดูเป็นไง โอ้ ปอบมึงเลย นี่ไหม
คนหอดอาจารย์ไหม
อาจารย์เลย
กะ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 พี่น้องเห็นไหม เจ้าของเมืองเมืองศาสตร์ไหม
นุ่มเมืองศาสตร์อ่ะ
อืมกะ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 พี่น้องกันผมผม ที่แรกเราบอกนะเราบอกเรื่องเป็น อันนี้มันมันบอก
ทำมึงไงน่ะ
มันหยังลูกพี่
ตัวน้อย
เฮ้ยเอามาเบิ่งใกล้ๆดู
กุจี้น้อยเลย
มันเห็นบ่
จี้หวายหน่อย
ปาดปุ่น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 เอาไหมเอาไหม มาเก็บไปมาก
เพราะอาจารย์ คลิปนี้ฝากไปถึงเมืองสัตว์แล้วโอ้ยหัวหน้าไข่คิดฮอดที่นี่
<laughs>
จะให้มันโจกขี่กัน
ว่าหนุ่มมันสามารถเฮ็ดคลิปนี่ข่อยไล่มันขามันจกเลยเหรอคลิปนี่
ผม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 มื้อนี้ผมผมสิฝากคลิปไปเรื่อยบัดนั้น
อันนี้ตัวนึงพี่
นวด เฮ็ดคลิปใหม่ๆบอกเนี่ยเราบอกนี่ก่อน บอกฟังไง แล้วเราเราเป็นครูเราคนติดอ่างหน่อยครับ
นี่นี่นี่ นี่ไหม
จับเอานี่
โอ้ยข่อยบ่กล้าวะ ไปแล้วครับไปแล้ว
เนี่ยเอ้ย
นี่นี่โอ้ยคมนี่สุดยอดแท้นี่ มานี่แห้งๆนี่
บ่บ่บ่
เตะเบิ่งโน่นนุ่มมัด อีหลีแล้ววะ
มีเนี่ย
อยู่ อยู่สดๆวะ
เกือบบ่อยู่แห้งๆเพราะกูได้เก็บน้ำเลยเนาะ
มันก็สดจักโพด
เนี่ยไอ้วัดเรามึงกันน่ะ
เนาะเจ็บใส่กันดิ เฮ้ยโอ้ยว่าเป็นหยัง
เอาเอาเอา เอาแม่
ไรแต่นี่
ปาดแย่งเอาแม่นุ่มมัด อืม
ไรก็เป็นว่าหมุนยาแล้วมันออกยาก
โอ้กินเลย
แม
ทีมงาน่
ตามกู
พี่น้องเอ้ยบักหลายเลย
ในห้อยคุ้ย เออนั่นล่ะ
มาครับนุ่มวัดครับมื้อนี้
ตามที่กินกันคัน ยังอยู่กาฬสินธุ์อยู่บ้านพ่อเฒ่านี่เขาเจ้า เขาเจ้าจูงไปเรื่องขี่นี่ดิ
ฮะ
ใส่ผ้าเขียวฮอน
เขาเจ้าจูงไปเรื่องขี่ไอ้คาดไปล่างไหมไม่ออกยาก
โจมไปยังขี่มันก็หนักตัว
นี่เนาะ
เขาก็เก็บเอาจั่งซี้แล้ว
โอ้เก็บไปเบิ่งเนี่ย
โอ้ แต่ข่อยเห็นเจ้าเก็บข่อยยังคอแข็งเลย
ไม่ อันเนี้ย
จังเลยบ่นุ่มวัด
จัง
เจ้าข่อยคือเจ้าอีดอก เจ้ามาแต่ใส่หลายแต่ข่อยมาเอาสามเทียสี่เทียกันคือเก่าอยู่
<laughs> สุดยอดดี
ผมนี่ไม่คนตัวเลยครับเรื่องหาอยู่หากิน
โอ้ยามกิน ยามกินอย่าคิดเด้อ
แม่นแท้อยู่ในถ้วยจริงๆไว้
โอ้
กำกึกนึกด้วยวะ
ข้างล่างไม่หยาเลยติงจัดหนุดหนัดหนุดหนัดอยู่
เป็นสินค้าเศรษฐกิจตัวหนึ่งเด้นี่ คันมันหลายเขาขายเลยครับ
อุ้ย ขายได้ถุงละยี่สิบบาทนี่ลูกพี่ มันเบาวะแต่ช่วงนี้มันมันมันแก่นบ่เออมันแข็งบ่
ว้าย แข็งแรงมันเป็นเหล็ก
โอ้นมเอ็ดไหม
ขาลุยครับ
นมเอ็ดขาลุย เบิ่มโอ้ คันหนุ่มเมืองศาสตร์มาหนุ่มเมืองศาสตร์เล่นแล้วเด้นี่ ป๊าดนี่แหม
เอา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 ยังไงครับนี่
ลงข้างล่าง
หมุนหมุนเร็วกันเนาะ
อืม ลงหญ้า
ก็ยังว่าไปพ่ออยู่กล่องนึงมันขี่ใส่ปูนยังว่ามันบ่ได้หัวหลอด
เต็มเลยบ่
อืม
<laughs> ขี่เสพุ่น
อืม
โอ้ยมันก็มันก็สวยดีเนาะ ไปครับไปบัดนี้ โอ้หลายกล่องอยู่เนาะ
เอ๊ะกวางนี่กำลังมาเลยนี่
เอาดูเอาดูกล่องอยู่ดู เม็ด
กำลังมาเลยนี่
เอารุ่นรุ่นครับบัดนี้โอ้กล่องงามมีกล่อง
บ่มีหญ้าดอกข้างล่าง
ปั๊บโอ้พุ่นพุ่นพุ่น ของแก
มันว่าให้แตก
ว่าบักถือกล้องนี่แม่ต้มไร้ปิดปิดอยู่ เออ
แหวกก็
โอ้ยสองหัวจะอิ่มเนาะ
ก็รู้สึกเป็นไงครับลุงเป็ด
หอม
ปื๊ดตัวนี้มันตัวนี้แท้ เฮ้ย
โอ้นมบัดบ่เก็บใส่กัน คุณข้างล่างมันรู้วิ
มืออะไรจนปวดไทย
แนวใดเห็นแล้วเฮาเฮาภูมิใจดีพี่น้องแต่ว่า
เพียเพียสามสี่ตัวพุ่นพุ่น
แนวอันที่เฮาไปเห็นนำเขาเจ้าแต่ว่าแต่เขาเจ้ามาขายเห็นไหมมันเป็นจังไดจอม
นี่มันปลอดภัยก่อนเนาะ
อืม
แขกหลอดพามาเล่นขี่ครับโอ้ นี่เนาะ
เออ
แม่
เฮาไปได้มารู้จักว่ามันมีที่มาหม้องหันหม้องนี้ใครแม่นบ่ล่ะ
กำขึ้น
แมนแมนบ่ได้เสี่ยงเนาะลูกพี่
อืม แต่ว่าเฮาเฮ็ดจุดที่เลี้ยงได้บ่วะ
เดี๋ยวให้เจ้าก็จมไปไว้เฮียนเด้อเลย
เวลาขี่นี่แหม มันอยากกินเฮาก็ขี่มันกิน
เอา เอาขี่คนไหนเบิ่ง
เออก็ลองมึงนี่แหละ
<laughs> อ่าคักอีหลีว่ะ น้องเอ็ดนี่หากิน
แผงๆกับแผงๆไอ้นี่มักเล่นแผงๆหรอกทั้งทั้งคนคนบ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ด
มาเนี่ยเนาะ อืม เหลี่ยมอยู่
ทั้งเสียก็ม่วนไปซะดิ
เสียยังวะ
เขียดจ้า
เสียจ้า
อืม
ไปแย่งหาไม้ไปโอ้หลายหลายหลายพุ่น ไปไป
มีหมองเขาเจ้าลามหมองเขาเจ้าบ่ลาม
ซุ่ม
เอ้ยพี่
ซุ่มแห้งๆนี่บ่มีเนาะแม่นบ่ ไอ้คม
จะมาถามหาหมองนี้
เป็นกับตังไง
เอาดูดู เชื่อดู เชื่อดู แม่น
อันเนี้ย
นี่กับพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากิน ตามแบบอีอีทีอีสานเนาะเม็ด
แม่น แต่ว่าเฮาบ่ไปแท่งเอียนบ่ไปแท่งเอียนบ่ไปแท่งเอียนบ่
หากิน บ่ไป ไปบ่
หาอยู่หากิน ชีวิตอีสานบ้านเฮา ฟังเพลง
ข้างหลังเห็นกองหนึ่ง
เนี่ยนี่ของเนี่ยที่เด็ดเลย เอ๊ะ
นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม
นั่นขวยกุดจีขวยกุดจีขวยกุดจี
แม่งเกือบเหยียบไป
นั่นนั่นหูแง่นั่นหูแง่แต่เล่นเตะแต่เล่นเตะแต่เล่นเตะหูบักใน
โอ้กวางนี่เด็ด
งามเลยบอกกองกัน เม็ดเงี้ยหนามาบอกกับพี่น้องกันนี่
บ่เห็นน้องกลมเบิ่งก่อน
ก้มหน้าก้มตาเบิ่งเอาไว้ดิ
เจ้าของก็บอกกับเพิ่นตัวเจ้าของถือถือกล่องพุ่นเฮ็ดเวียกเนาะ
บอกว่าเก่งเนาะ
เราบ่เก่งกะกะผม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 
เอากองนี้ดูลูกพี่ กองน้อยๆมันอาจที่เด็ดเด้นี่ ที่เด็ดบ่ว้าย กองน้อยๆไหม โอ้ก็เรียกนี่
ผมว่าจะพูดเลย
เดินไหลมาสวดรถ ปาดพูนโอ้ยมันแข็งเจ็บน้ำมือเด่น
อัน อย่าว่าหนุ่มเอ็ดเว้าบ่สุภาพเลยเด้อครับพี่น้องขอประทานอภัยหลายๆ แม่งเอ้ยมาบ่หลายคนเฮ็ดผู้เดียว อันนี้คือกำลังใจครับ
บักไอ้ส่วนบ้าเลย
มานำกันครับกำลังใจครับ
กำลังแก่ล้นหลามเนาะ
โอ้ยนุ่มนุ่มบัดมาให้กำลังใจจังเลย นุ่มบัดนุ่มมาก นุ่มจอม มาให้กำลังใจ
ไอ้นุ่มมากผมสิบ่คือเนาะ
นุ่มมากก็บ่คือ
ผมผมว่า
โอ้กวางนี่งามแต่ลูกพี่ ไปไม่
บ้า
เบะโอ้ เต็มคู่
มันก็ซ้ำเอาขี่คุ้ยไปแล้วนี่
เราไปล้างเลือดล้างนู่นนี่ละ ล้างเฮียเล่าเลยละจะมีมุงแดดบ่เหรอ
บ่ บ่ล้างเอาบึงไปล้างอยู่บึง
ฮะ อยู่บึง
อืม
กลางนี่ละ
ใส่มุงแดดบ่
ไม่คิดเบิ่งยามยามวินขันมันหลายๆสิเนาะ ยามวินเพิ่นก้นนี่ เพิ่นก้นเอาหมดแทบหมดสุดตัวนี่ออกจำ
แม่นแม่น
สองขวยซะแล้ว
แต่ว่ายามเว้นมันก็บ่ได้เปลี่ยนบัญชีเด้อ
แม่นี่
เขาเจ้าขวยออกเพิ่นก็เจ้าค่อยๆชวดชวดเอาในดิน
มันอยู่ในดินเนาะ
แต่แต่นี่เด้
แต่อันนี้ลุยเลย ขาโหดไหม
โอ้
นั่นกอง
หอม
นี่นี่ที่เด็ด
ให้เบิ่งให้เงียบเนาะเบิ่งกล่องดูเป็นจัง
ได้จังหน้าที่แล้วจำ
สิบแปด ที่เด็ดเลยกล่องนี่เนาะ
เอาสิบแปดแล้วพี่น้องเอาไก่สิปิดคลิปแล้วได้บัดนี้
นี่ไหม เอาของนี้ก่อนเนาะ อันเนี้ยบ่ ปู้ยขี้ดินแก่นมึงนี่ไปไสบ่นี่ เกี่ยวออกดีคือยังไกลสะไม่รู้พี่
ก่อนก่อนก่อน
หลายบ่หลายโอ
ทิ้ง ทิ้ง้หยุดยัดหยุดยัดอยู่
ยเดี๋ยวติงยิบยับยิบยับอยู่
ลงลงลางมา
อืมกล่องหนึ่ง กล่องกล่องหนาย่างย่างออกหาก็ลูกกล่องว่า ไม่ได้จะกล่องจะกล่องเขาสิได้
เราเราเราบอสเราเรา
เนี่ย
นั่น
เอามืออันเคลียร์พร้อมดิ
นั่นว่าแล้ววะทีมงานจัดมาหาแล้ววะ
อ๋อนี่ไหม
ต้อม เห็นไปรีมาจัดมาหา
ป๊าดที่เด็ดเลย
ฮะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กองนี่บักไร
นุ่มมากไหม
เอาไฟสาไฟออกกันมัน
นุ่มมากเบากันนะเบาแบวให้กันนะ ส่วนสิเบาได้แต่ละครับนะแล้วแล้วแล้ว
เก็บไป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 ดูนี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม
ยาวใจเย็นเพีย
ลงดินก่อนไหม
เมื่อเนาะอาจารย์มหาสิมามือศุกร์เสาร์อาทิตย์พุธเนาะ
บ่มาเฮ็ดจีบงามขึ้นเมียบ่ให้มาเด้บ่ ปึ๊บ
โอ้วันอาทิตย์ศิลาป่าอยู่นี่ล่ะ
ได้ยันเมียแม่
ปลาใส่อีก
เบิ่งตัวอย่างนุ่มเอ็ดได้ไหม
ฮะ
ปลาใส่
ฮะ
จอมบอกบอกนะ
สาพิสุบันดี
ซุ่มได้ยันเมียแม่คือขี้ได้แต่เบิ่งตัวอย่างนุ่มเอ็ดได้ไหม
สาวไปซุปบ่ได้พอลาบดอก
บ่เคยยันเลยเมียเกรงใจ
เดี๋ยวสาวทำหรอกคุยอีกแล้วก็สิไปกินไหม
โอ้ยลงดูไป
เฮ้ยลงดู
ไอ้สั่งหามอยู่ให้ปลามันไข่ก่อน
แม่น
เสียดายเสียดายไข่ไข่ท้องมันไหม
ไข่ปลาขาว
เออ เรื่องกินบ่แพงหรอกแม่นบ่ลุงบัด
บางเทื่อเนี่ยเราเลี้ยงเขาปล่อยป่าเนาะ
เขาหาม
ไปกินอยู่ไรมันก็
นี่ละ
ป่าก็บ่ค่อยออกซุมื้อเด้
นี่ว่าท่านมาติ
นี่เสียกองเดียวเลยครับกองนี้เราก็แล้วครับ
ง่ายกลับอยู่
คือว่าเด็ดอยู่หรอก
พูน
พูดแล้วฮอดโกงอยู่แล้ว
เออลงเราจัดการให้ดอก
เนี่ยเด็ดแท้เลยนี่
ก็ให้มันเต็มคู่แม่
แม่นๆ
เฮ็ดหยังเฮ็ด
โอ้
เขาเจ้าคุยเขาเจ้าพอแล้วป่ะนี่
ลูกพี่เขาว่าข่อยสิบ่บายเจ้าหัวเป็นหยังคือบ่บาย
ขี่แล้วก็ว่า
บ่บ่บ่ มื้อแลงนี่ไป นั่นกับเมียอยู่เลยบ่บาย
จกดากเงี้ยวะ
<laughs> เจ้าเจ้าบายไปจั่งซี้เราจะไป จับเมียบ่นี่
บ่เหลือ
จับบ่เวียนเขาบ่เตะเลย
<laughs>
มันก็ล่างอีตัวเนาะ ปวดขี้ได้บัดนี้
แม่
เออมึงไปขี่ไปกองหน้ากองนี้เลย
<laughs> กล้อง
นี่นี่กองหนึ่งพี่
กล้องกล้องมึงลองไปขี่มันดูกล้อง <laughs> ก็ไปยาวอยู่
เอาขี้คุ้ยทำไปมาดิเกี้ยเกี้ยวมาดิ
ไม่
ป๊าดพี่น้องเอ้ย โอ้จัดการ
กำคึกมึก
ครับ ต่อมาเคลียร์แล้วนี่ไอ้คม
บ่ต้องถามหรอก เอาพี่น้องคลิปนี้เฮาสิฝากคลิปไว้ส่ำนี้เพราะว่าเขาเป็นสัตว์หรือว่าแมลงที่เฮ็ดให้มนุษย์เฮากินได้
เอาครับ อืม
เฮาเลยมาหาไปอยู่ไปกิน
เอาพออยู่พอกินเนาะ
แม่นบ่ทำบาปบ่ได้ทำบาปเลยพี่น้อง
อืมบ่ได้เอาเบิด
มันเป็นสัตว์ประเสริฐที่ให้มนุษย์กินได้เฮาก็หาหาไปกินไปจังซั่นแหละเนาะ ขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งสำหรับคลิปนี้เฮาเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ป๊าดหลายเลย